สวัสดีสวีดัต สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เราพา มาเยี่ยมพลายบุญยืนนะครับ พลายบุญยืน ก่อนหน้านี้ไปอยู่สุรินทร์ นี้มาอยู่นี้ได้นานยังนี่
มาตั้งแต่เดือนธันวา
เดือนธันวาตอนนี้เดือนอุ้ย ก็เกือบครึ่งปีแล้วนี่
ปลายเดือนธันวา
ได้ข่าวว่ามาอยู่นี่แล้วตกมัน
นี่เพิ่งหยุดได้4 วัน 5 วัน
อ๋อสมพรแหละร่างกายลง
เพิ่งหยุดไป4 วัน
คือร่างกายก็จะ
5วัน
ผอมลงใน FC เป็นเรื่องปกติ
ไม่กิน
ถ้าไม่ผอมจะไม่หยุดใช่ไหม
มันไม่ค่อยกินหญ้าเลยผมตกมันมันกินพออยู่ได้
ไม่ค่อยกินหญ้าแต่ผมไม่ได้เห็นว่าคุณให้หญ้ากินนะอันนี้มันเป็นต้นข้าวโพด
ครับครับ
ครับต้องบอกว่าให้กินต้นข้าวโพด
หญ้าเขานี่ไงหญ้าก็มีเขาสลับเปลี่ยนกันไง
หญ้า ถ้าให้กินต้นกล้วยก็คือต้นกล้วยให้กินกล้วยก็กล้วยให้กินหญ้าก็คือหญ้าเข้าใจไหม
ครับครับครับ
อ๋อ
เขาสลับเปลี่ยนกันหญ้าด้วยข้าวโพดด้วยเขาสลับเปลี่ยน
อันนี้ก็แซวเล่นๆดิควานก็มาจากสุรินทร์นะฮะอันนี้บ้านเดียวกับควานโมนะครับ FC เป็นช้างที่ผมเห็นตอนเล็กๆนะตอนประมาณ น่าจะใหญ่กว่าถุงทองไปอีกสักศอกหนึ่งนะ FC น่าจะอยู่ประมาณไหนดี สูงเท่ากับประมาณ ตัวไหนเนาะประมาณเดี๋ยวผมจะประมาณให้นะครับ ก็น่าจะเล็กกว่า แม่น้ำเพชรแม่เดือนฉายนะ เพราะว่าตอนนั้นผมเรียนอยู่ป.2 นะช้างเชือกนี้เข้ามาอยู่ที่ปางช้าง ที่หนึ่งแล้วพ่อผมก็มารับจ้างอยู่ด้วยกันแล้วก็เอาทางนงรักไปเลี้ยงด้วยกันบนเขา นะครับ
อ๋อ
ชื่อพลายบุญยืน ชื่อในตัวชื่ออะไร
กินอยู่
บุญยืนชื่อเดียวชื่อจริง
อ๋อ
เพิ่งหายตกมัน
เมื่อ4 วัน 5 วันผมหยุดก็มาเพราะว่า ขาบวมมันลงพื้นนี่เลย
ก็อาจจะดูเหมือน
ไม่กินยา
โทรมๆหน่อยเนาะถ้าไม่ผอมเขาก็ไม่หายอ่ะ นะครับเพราะว่าที่จริงก็ไม่ได้กักเนาะแต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติคือกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เขาไม่กินเขาไม่กินเลย
ไม่กิน
มัดหนึ่งเนี่ยเป็น4-5 ต้นเนี้ย
นี่เริ่มดีขึ้นแล้ว
เป็น คือขาด
นี่ความสูงนี่ ผมว่าน่าจะอยู่ที่ถ้านับความสูงของบ่านะผมว่าน่าอยู่เท่าๆพายเอกสิทธิ์ นะครับ
สูงกว่านิดนึง
ไม่กว่าเอกสิทธิ์แค่หัวต่ำเฉย
ก็ ประมาณนั้นประมาณสูงกว่าประมาณ
เท่ากันนะครับแต่ว่าไม่ทิ้งกัน
ไม่ทิ้งกัน
เอกสิทธิ์นี่จริงๆแล้วนะ จะสูงกว่าไม่กี่เชือกนะ FC บางคนว่าเอกสิทธิ์ ตัวเล็กนะฮะที่จริงแล้ว
ขามันหนาขามันอ้วน
จะเตี้ยกว่าพายป๋องพายยศลักษณ์พายโคกพายฟุก ไม่กี่เชือกนะไม่กี่เชือกนอกนั้นถ้านับความสูงของบ่านะ ต่ำกว่าพายโค้ก นอกนั้นพายเอกสิทธิ์สู้ได้หมด
ความสูงของบ่านี่สูงกว่าไอ้ขวัญเมืองนิดหนึ่ง
อ๋อก็เท่าๆกันแหละเท่าๆเอกสิทธิ์
สูงกว่าขวัญเมือง ขี่ ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่
ไม่ทิ้งกันน่า ไม่รู้ว่าตัวไหนจะสูงกว่ากัน แค่นิดหน่อย
นิดหน่อยกินกันไม่กินกันไม่กินกัน
นิดหน่อย ไม่กินกัน นี่ไง FC เป็นช้างที่ผมชอบเชือกหนึ่งนะ แต่ว่าเสียเพราะว่าโดนหางเขาโดนกัด ตอนเล็กๆ FC มองฉันทำไมอย่ามองดิ ตัวไหนนะ ตัวไหน ลอง อันนี้มาติดตาม พลายบุญยืนโดยตรงนะ FC เพราะว่า ตอนนั้นผมเคยถ่ายคลิปเชือกนี้อยู่ที่บ้านกระโปนะครับ แล้วก็มาเป็นตอนนี้มาเป็นพ่อพันธุ์ใช่ไหม
ครับไม่มีแม่เลี้ยง
อ๋อมาทับอย่างเดียว
ก็มีก็ เจ้าของเขาก็เอาไป มันคือภาพก่อน มันกลายเป็น
ก็มาเป็นพ่อพันธุ์อย่างเดียวนะเพราะว่าตอนนี้ประชากรของช้าง ผมเป็นมุมมองของผมนะว่ามันลดลงแบบ เร็วมากช้างที่คลอดเนี่ย น้อย ไม่เสถียรกับช้างที่เจ็บไข้ช้างที่ป่วยช้างที่เสียช้างที่ล้มตาย นะครับ
ไม่ตกมัน
ผมว่าควรจะอนุรักษ์ไว้นะเพราะว่าช้างเป็นสัตว์ที่สามารถ ทำอาชีพทำเงิน ทำเสน่ห์ให้กับประเทศไทย เป็นประเทศที่มีช้างแล้วทุกคนรู้จัก
อ๋อ
ผมว่า หลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นะครับที่เขามาแล้วเขาต้องการที่จะอยู่ กับช้างขี่ช้างอาบน้ำให้ช้างหรือว่าดูช้างหรือว่า มาเที่ยวหาช้างผมว่า คนส่วนมากแล้ว น่าจะประมาณนี้นะครับ FC ที่มาจากต่างประเทศที่มาเที่ยวไทย ช้างเชือกไหนอะร้อง ตัวไหน และ
ไอ้ฮาร์ด
ฮาร์ดอ๋อ ซีดอฮาร์ดโอ้ยังอยู่อีก อยู่นานมากเลยนะซีดอฮาร์ด นี่ก็คือดูอาจจะดูแบบ
แต่มาตกมันยาวเลย
อ๋อมาก็ตกมันยาวเลย
ครับให้แม่เลี้ยงทำช้างตกมันเลย
อืม แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ safe safe
ก็ safe safe เอาอะ
safe safe เอา
เพราะว่าถ้ามีตัวเมียอยู่ด้วยมันก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ถ้าตรงมันนะมีตัวเมียอยู่ด้วย
คือช้างเชือกนี้ผมเคยเห็นนะ คือตอนนั้นผมเคยไปเยี่ยมไปกับพ่อไปเยี่ยมอยู่ที่ฮอด ควานเขาก็ตกมันเขาก็เอาออกมาให้ดูออกมาให้ขี่ ปกติ แต่ถ้าไม่ใช่ควานเขาก็จะไล่หน่อยนะ
ไล่แน่นอน
ไล่ครับแต่ว่าถ้าเป็นควานก็ปกติ
ไล่ไล่แน่นอน
เขาเป็นช้างที่ ถ้าไม่รู้จักก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ
ยากเหมือนกันเวลา
แต่ถ้าในมุมมองของผมแล้ว ถ้าช้างประมาณนี้ผมว่านิสัยค่อนข้างจะโอเคเนาะ
โอเค
โอเคไม่ถึงขั้นว่า แบบ
ก็มีตัวเมียถ้าเอาตัวเมียออกอะถ้าตรงมันนะถ้าเอาตัวเมียออกมาก็จะยากนิดนึง
อ๋อ
บางวันเข้าได้ก็ได้บางวันอาจ
โอ้งา ใหญ่มากไง FC พลายบุญยืน
เข้าไม่ได้
เป็นช้างที่หน้าตา
ถ้าไม่ติหางอะ
คือ FC ลองสังเกตที่บริเวณหูนะเขาเรียกว่าหูพระพุทธเจ้าอะครับเขาไม่รู้นะใครตั้ง แต่ว่าผมก็เรียกตามคนโบราณคนสมัยก่อน หูลักษณะนี้จะมีน้อยนักนะครับ ก็คือหายากนิดนึงนะครับ กินอย่างอร่อย นี่คุณให้อะไรกินนะ ให้หญ้าเหรอ
ข้าวโพดครับข้าวโพด
ข้าวโพด
ครับต้นข้าวโพดครับ
พูดถูกละ
ต้นข้าวโพดแล้วก็ข้าวโพดครับผม
ใช่ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนะก็หาเรื่องควานไว้ก่อน
อ้าว
ก็ FC วันนี้เราพามาเยี่ยม ควานโต กับ พลายบุญยืนนะครับ ถึงเชียงใหม่นะครับ ก็ ใครคิดถึงพลายบุญยืนบ้าง <laughs> ก็มาเยี่ยมได้นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมก็ได้ถ่าย วิดีโอ ทำคลิปให้ FC ให้หายคิดถึง
โอ้โห ตรง
แม้กระทั่งตัวผมเองผมยังแบบติดตามเลยนะ FC คือผมเป็นคนที่แบบเห็นช้างแล้วชอบแบบไปดูอ่ะ คือไม่เห็นแล้วมัน มารู้ไหมว่าควานเขาติดธุระ แต่ผมก็ยังแบบตื้อไปไหนไปดูหน่อยอยากเห็นอยากเห็นเนี่ย แต่ช้างเชือกอื่นผมก็อยากเห็นหลายๆเชือกนะ แต่ว่าควานเขาไม่อยู่เราก็ไม่อยากเข้าไปยุ่ง ไม่อยากเข้าไปก้าวก่ายนะ อันนี้เป็นช้างที่เรารู้จักควานฮะควานรู้จักกัน
มันก็เพิ่งหายครับแผลมันเปื่อยมัน
ครับ
มันไหลมันก๊อก
โอเค FC ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยในช่องพลายเอกสิทธิ์กับควานแสบนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ